ซื้อง่ายขายคล่องออกง่ายบัตรประชาชนใบเดียวรับรถกลับบ้านภายในหนึ่งวัน จัดมาให้แล้วเป็นร้อยๆคัน ต้องเซลล์อิ๋วเท่านั้นค่ะ วันนี้มาอัปเดตรถสวยเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวมีไว้บริการเข้ามามีแต่คันสวยๆทั้งนั้น ทุกคันฟรีดาวน์ได้อีกต่างหากผ่อนเริ่มต้นเพียงไม่ถึง หนึ่งหมื่น ต้องรีบจัดเลยสำหรับเจ็ดที่นั่งหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อ วันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถสวยสภาพดีฟรีดาวน์น้องๆป้ายแดงเลยสำหรับคุณภาพแถมนะคะ โครงสร้างนี่เดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รีบทักเข้ามาเลยค่ะ ดูคลิปเต็มให้จบ กดติดตามช่องสอบถามข้อมูลได้ตามช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างคลิป ทั้งแอดไลน์และทั้งโทรด่วนเบอร์เดียวกัน ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ ชอบคันไหนกดติดตามแล้วดูคลิปให้จบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพชรยนต์สาขาที่สาม ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหก ของเราหนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้มาอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งสเปคแล้วอ่าหนึ่ง segment ละกัน มาอีกนะคะสำหรับเจ็ดที่นั่งใครที่มองหานะคะ ช่วงนี้รถเจ็ดที่นั่งขายดีเหลือเกินรีบมาอัปเดตให้ดีกว่านะคะมองหารถใช้งานสำหรับครอบครัวนะคะ ที่อยากได้รถเพิ่มเติมนะคะ อยากได้รถ segment ที่ใหญ่ขึ้น วันนี้อิวจัดมาให้แล้วค่ะ มีอยู่ สองสาม ยี่ห้อเลยนะคะสำหรับคลิปนี้อิวมาอัปเดตให้บอกว่ารถที่นี่สวยมากๆนะคะ บางคันนะ สภาพป้ายแดงไมล์หลักหมื่น ส่วนใหญ่จะมีไมล์หลักหมื่นนะคะ แล้วก็ไมล์หลักพันก็ยังมีสำหรับบางคัน แต่วันนี้มาอัปเดตรถสวยๆสำหรับรถเจ็ดที่นั่งของเราในแบรนด์ Isuzu และ Toyota มี Honda ด้วยนะคะ Mu X Fortuner และ ซี อาร์ วี อยากได้รุ่นไหนสนใจรุ่นไหนติดต่ออิ๋วมาได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะลูกค้าท่านใดนะคะ หรือพี่ๆท่านใดบอกว่าอยากได้รถเกรด A อยากได้รถฟรีดาวน์นะคะ อยากได้รถที่ซื้อไปแล้วสบายใจให้นึกถึงเซลล์อิ๋วเลย จบทุกคันดันทุกเคสค่ะ ไม่ว่าลูกค้านะคะจะอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหน ขอแค่อยู่ในประเทศไทยค่ะ เราบริการได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องห่วงเจ้าหน้าที่ไปหาได้พี่แค่เตรียมเอกสารอยู่บ้านแค่นั้นเอง ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ มัดจำมาเราคืนมัดจำนะคะ ในวันที่ลูกค้ารับรถในกรณีลูกค้าฟรีดาวน์มีดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วย สี่สิบแปด งวด แล้วก็นะคะลูกค้าเครดิตประวัติดีได้ดอกเบี้ยพิเศษบอกเลยว่าว้าวสุดๆ ผ่อนยาวสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ เงื่อนไขไฟแนนซ์สามารถอนุญาตอนุมัติได้ภายใน สามสิบ นาที นั่งรอรับรถกลับบ้านภายใน หนึ่ง วันได้ง่ายๆเลยอ่ะนี่มาเริ่มต้นสำหรับคันแรกของเราเป็นตัว Mu X ของเราคันนี้สีขาวมุกสวยมากๆนะคะ เหมือนจะเพิ่งมาจอดนะคันนี้นะคะ เหมือนจะเพิ่งมาจอดเลยป้ายทะเบียน เจ็ดเก้าสองเจ็ด สี่ ขอไข่ทอทง เจ็ดเก้าสองเจ็ด สำหรับตัว Isuzu Mu X สีขาวมุกคันนี้สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวอิวพามาดูในส่วนของตัวสเปคนะคะ คันนี้ หนึ่งจุดเก้า ตัวนะคะอ่า Active แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น อ่ะผ่อนอยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในนี้คือลูกค้าไม่ใช้เงินออกรถ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่ชอบคันนี้อยากได้รถน้องๆป้ายแดงจัดมาเลยนะคะ ถึงว่าได้รถปีใหม่มากนะคะ แล้วไม่น้อยด้วย อ่า แล้วอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ สายหล่อของเราออปชั่นครบมาเต็มไฟตัดหมอกตัดเอ่อติดมาให้แล้วเรียบร้อย กล้องด้านหน้าก็มีนะคะ เซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆสำหรับตัวดุดันของเราคันนี้นะคะ โดยส่วนตัวอยู่ชอบนะคะ ในส่วนของตัว Fortuner นะ ได้เป็นตัวอ่า คันนี้เป็น โตโยต้า Fortuner นะคะ สวยมากๆ ได้รถของอ่าปี ยี่สิบสอง เลขไมล์ห้าหมื่นเองนะ คันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นกิโลเองนะ สวยมากนะ อ่ะ คันนี้สวยมากนะ อยากได้คันนี้นะ ผ่อนอยู่ประมาณสักหมื่นปลายๆฟรีดาวค่ะลูกค้านะคะ แค่เพียงแค่มีบัตรเครดิตถือไว้นะคะ มีบัตรเครดิตถือไว้แล้วใช้งานเกินปีทักเข้ามาฟรีดาวได้นะคะ วงเงิน อ่า วงเงินสักประมาณไม่ไม่จำเป็นต้องเยอะมากนะ ใช่ลูกค้าอยากได้รถกลับบ้านภายในวันมีเครดิตผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะหรือถือบัตรเครดิตใช้หรือมีผ่อนสินเชื่อเกินหนึ่งปี อันเนี้ยลูกค้าบอกเลยว่าง่ายมากๆนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงเนี่ยอิ๋วจัดให้เลยนะคะ รับรถกลับบ้านภายในวันเนี่ยทำมาหลายคันและจบทุกคันดันทุกเคส ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ช่างนะคะ ลองทักเข้ามาสอบถามดูบางทีลูกค้าไปหลายที่แล้วบอกว่าทำไมออกยากจัง ลองมาลองที่เพชรยนต์หรือยัง ลองมาหาเซลล์อิ๋วหรือยังว่าเก่งหรือเปล่านะคะ ปล่อยรถมาเป็นร้อยๆคันแล้วไม่ต้องห่วงอ่ะแล้วอีกหนึ่งคันคันนี้สวยน่าใช้ สามจุดศูนย์ Navigator สำหรับ Isuzu Mu X ปี สองพันสิบแปด นะ คันนี้ตัวท็อปเลยนะคะ เป็นเครื่อง สามพัน ได้ตัว Navigator นะคะ คันนี้ถือว่าโอเคเลยนี่ มีคู่แฝดเลยนี่ สามคันเรียงกันเลยนะ อ่า triple เลย สามคันเรียงกันค่ะนะคะ ชอบคันไหนทักคันนั้นเลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ สามคันนี้ฟรีดาวน์ได้ อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นป้ายทะเบียนนี้ เจ็ดหกสามสี่ หรือจะเป็นป้ายทะเบียนนี้ สองสี่หกห้า หรืออีกคันหนึ่งสามแปดเจ็ดแปด นะคะ สามคันนี้บอกเลยว่าอยู่แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย สอง ปีนะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย สอง ปี แค่บอกว่าดูจากคลิปนี้มาอยู่จัดให้เลยสำหรับ Isuzu Mu X ปกติถ้าซื้อเนี่ย สองสามหมื่นเลยนะ ประกันเครื่องเกียร์นะคะ ถ้าซื้อนี่ สองสามหมื่นเดี๋ยวอยู่แถมให้ฟรีเลยสำหรับ สาม คันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะอยู่จัดให้นะคะหนักๆเลย เพราะฉะนั้นชอบคันไหนนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย เจ็ดที่นั่งตัวท็อปปี สองพันสิบแปด สีบรอนซ์เงินบอกเลยรุ่นนี้ขายดีเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะอ่ะข้างๆกันนะคะสำหรับข้างๆกันสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้อยู่ชอบในส่วนของตัวไฟบอกแล้วว่าอยู่ชอบส่วนตัวอยู่ชอบนะ Fortuner สีขาวมุก Black Top หลังคาดำนี่นะตัว Black Top ของเราคันนี้นะคะ สวยมากๆ เหลี่ยมสีคมนี่ชัดมากๆนะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้นะคะ รอบคันเลยคันนี้กระจังหน้า ว้าวเลย ดูในส่วนของตัวด้านอ่าไฟนะคะ ไฟสวยอะ่ะคันนี้เพิ่งเข้าหรือเปล่า คันนี้เพิ่งเข้าหรือเปล่าขออนุญาตนะอ้อมมาข้างหลังนิดนึงนะคะบางทีก็แคบนะอ่ะอ้อมมาข้างหลังสักนิดนึงว่าเป็นยังไงนี่สวยสุดๆเลยดูด้านหลังนี่เรียงเป็นเส้นเรียงเป็นตับเรามีอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ คันเลยนะสำหรับรถครอบครัวแล้วราคาดีมีเริ่มต้นที่ สองแสน กว่าบาทก็มีแต่ว่ามาไวไปไวค่ะลองทักเข้ามาติดต่อสอบถามดูนะคันนี้ก็ราคาดีนะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณนะคะอ่ะหนึ่งหมื่นปลายๆนะราคาป้ายแดงเกือบสองล้านอยู่กับเรานี่เหลือล้านเดียวนะคะเหลือล้านเดียวลองทักเข้ามาสอบถามอ่าหรือใครจะเป็นสาวกนะคะ Honda จัดมาค่ะกับ Honda ซี อาร์ วี อ่าคันนี้ Honda ซี อาร์ วี ดูตัวล้อแม็กนะคะ ลายเฉพาะของเขาสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้ ซี อาร์ วี สองจุดสี่ ตัว อี แอล ปี สองพันยี่สิบสอง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถออกห้างป้ายแดงถ้าจะผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้องใช้เงินดาวน์อย่างน้อย สี่ห้า แสนอ่ะอ่ะแต่ของเราไม่ต้องใช้เงินสักบาทเก็บเงินดาวน์ไปไว้เป็นเงินผ่อนดีกว่าเป็นเงินส่งงวดไปดีกว่าโหสี่ห้าแสนนี่ผ่อนเกือบหมดแล้วอันนี้แค่ผ่อนไปได้ครึ่งทางนะคะไม่จำเป็นต้องหาเงินเยอะๆเพื่อไปวางดาวน์เพราะทุกวันนี้รถที่เป็นรถมือสองรถสภาพดีรถฟรีดาวน์ได้รถโครงสร้างเดิมไม่มีกับสีกอไม้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอ่าตัวรถเดิมแน่นอนลูกค้าสามารถเอาช่างมานะคะดูรถได้มาทดลองขับได้ติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้อย่าลืมกดติดตามช่องอิ๋วนะนี่อิ๋วพาเดินนอกเรื่องสักนิดนึงมันเยอะเนาะ อ่ะไม่ได้มีแค่เท่าที่เห็นนะคะนี่พาเดินมาอีกแถวนึงอันนี้ก็ ซี อาร์ วี เหมือนกันคันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอยากได้รุ่นไหนอยากได้สเปคไหนค่ะติดต่ออยู่เข้ามานะคะสอบถามข้อมูลเข้ามาไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถกลางรถใหญ่รถกระบะรถบรรทุกได้หมดเลยนะคะอ่ะชอบคันไหนจิ้มเข้ามาคันนั้นหรืออยากให้อิ๋วส่งรายละเอียดให้คันไหนสอบถามเข้ามานะคะอยากได้รุ่นไหนติดต่อเข้ามาสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอิ๋วด้วยนะอ่าอยากมาดูรถวันไหนนึกถึงรถอ่าอยากได้รถวันไหนนึกถึงเซลล์อิ๋วนะคะอยากได้รถดีๆอยากได้รถฟรีดาวน์อยากได้รถที่สภาพว้าวๆต้องนึกถึงเซลล์อิ๋วสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ